ชาว Facebook ชาว YouTube พบกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวเพัดเนาะสตูดิโอเนาะนักล่าหาอยู่หากินเนาะกานเดีนทางเป็นโดยรถจักรเนาะ อันนี้ก็ผู้หนึ่งอีกเนาะในทีมงานหาอยู่หากิน ใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดใส่หมอง
โก้มันไหม
เนาะ นอนนอนค้างคืนเนาะในป่าเด้อคือเก่าเนาะเดี๋ยวเราจะเอาผลงานมาให้เบิ่งเนาะ ใส่เบ็ด ใส่หมอง ใส่เหยื่อดินเนาะเหยื่อขี้กระเดือน
เอาอูมากลืมเอาซ้าย
สภาพแต่ละคนเนาะก็แม่นถือว่า
เอาอูมากลืมเอาซ้าย
พบอุปสรรคหลายเนาะเส้นทางมันมีความยุ่งยาก สมควรเนาะแต่ว่าก็ใส่รถจักรนี่ก็สะดวกอย่างหนึ่ง ค่าอย่างหนึ่งแต่ว่ามันก็ไวเนาะ อันนี้มันแคมป์เนาะแคมป์ที่เราจะตั้ง ตั้งกันหมายความว่านอนนอนค้างคืนอยู่ที่นี่อีกเนาะ ยังบ่ทันมีผ้าวัดปูเนาะ มากะซาแหน่คำแหน่ย้อนลงทาง <laughs> มาแต่ปีกายพุ่นละ แต่ว่าก็ลงทางเสียน้ำมันไปหลายดิบ <laughs> หลายเติบเนาะ เอาแล้วจะอัปเดตเนาะการหาอยู่หากินให้เบิ่ง
ได้ไหม
เอาสำนี้ก่อนเนาะ